ผลวอลเลย์บอลหญิงไทยญี่ปุ่นดวลเดือด 5 เซตคว้าตั๋วนัดชิงศึกเอเชียปะทะจีน ผลวอลเลย์บอลหญิงไทยญี่ปุ่นคว้าโควต้าชิงตัดเชือกกับจีน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 PPTV 22 N Asian Senior S Cola Women's Volleyball Championship วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่นแข่งขันเวลา 18 นาฬิกา น.ณ สนามชาติชายฮอนโคราชจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเลือกใช้งานผู้เล่นตัวจริงเพราะทัวร์นาเมนต์นี้ต้องเข้าชิงเท่านั้น จึงส่ง 6 คนแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี ธนัชชาสุขสด อัชราพรคงยศและปิยนุชแป้นน้อยรับหน้าที่ตัวรับอิสระและกัปตันทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ ขณะเดียวกันทากายกิคาเนโกะโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ก็มีความคิดเช่นเดียวกัน จึงจัด 6 ผู้เล่นประกอบไปด้วยชิมามูระรับหน้าที่กัปตันทีม โยโกตะ ฮาวิ นิชิกาวะ นากางาวะ โมมิอิ และใช้ไอวาซาวะเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกแลกแต้มกันสนุกสาวไทยงัดทุกกลเม็ดในการสู้กับญี่ปุ่น ทีมชาติที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับที่เหนียวแน่น กระทั่งขึ้นนำได้ 9-6 ช่วงกลางเซตยิ่งลุ้นสนุกญี่ปุ่นไล่ตามตีเสมอได้ 15-15 ช่วงปลายเซตต้องวัดกันที่ว่าแม่นยำและเฉียบคม ก่อนจะเป็นไทยเก็บเซตแรกไปก่อน 25-23 นำ 1-0 เซต เซต 2 เกมนี้ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเริ่มเกมได้ดีกว่านำไทยห่างๆในช่วงก่อนเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรก แต่ในช่วงกลางเซตสาวไทยพยายามกลับมาได้กระทั่งแต้มจี้กันอย่างสูสี 10-10 กลางเซตเป็นญี่ปุ่นที่เกมรับเหนียวอย่างที่คิดนำไทย 19-16 เซต 3 เกมยังเบียดกันมาอย่างสนุกแต่ญี่ปุ่นก็เหนียวจริงๆนำไทยห่าง 8-4 กลางเซตกองเชียร์สาวไทยในฮอลล์กลับมามีเสียงเฮลั่นดังๆอีกครั้งเมื่อสาวไทยทำต้มไล่จี้อย่างสูสี 12-12 ท้ายเซตสาวไทยทำให้ทากายกิคาเนโกะโค้ชญี่ปุ่นต้องคิดหนักจนต้องขอเวลานอกไทยไล่มา 16-17 เซต 4 สาวไทยเริ่มต้นได้ดีเซตนี้ต่างฝ่ายต่างใช้เรมรุกที่หนักหน่วงและเกมรับที่เหนียวแน่นคะแนนเบียดกัน9-9 กลางเซตสาวไทยยิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นใจหลังจากทำต้มได้ไหลลื่นนำห่าง 16-12 กระทั่งท้ายสุดเป็นทีมชาติไทยที่ตามตีเสมอ 2-2 เซตได้สำเร็จชนะไป 25-20 เซต 5 สาวไทยมีความมั่นใจมากขึ้นโดยเฉพาะเพียวอัจฉาพร ที่ดูเหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่เธอก็ยังสู้ซึ่งเพียวโชว์ฟอร์มเทพตั้งแต่ช่วงเซตที่ 4 ทั้งสองแลกแต้มกันสนุกคนดูลุ้นตัวโก่ง 6-6 สาวไทยต้องดึงอีกเฮือกขึ้นมาสู้นำ 10-8 สุดท้ายเป็นสาวไทยเอาชนะไปได้ในที่สุด 15-11 ผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทีมชาติญี่ปุ่น 25-23 19-25 20-25 25-20 15-11 ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนเวลา 18 นาฬิกา ส่วนญี่ปุ่นจะเข้าไปชิงอันดับ 3 กับทีมชาติเวียดนามเวลา 15 นาฬิกาในวันที่ 6 กันยายน 2566